สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องโต้ง วาไรตี้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่พวกเขานั้นครับได้เห็นคำถามที่ได้มีคนไปโพสต์ถามเอาไว้ในเว็บไซต์ quora dot com ครับว่า คนเวียดนามคิดอย่างไรกับคนไทยหรือประเทศไทย และจากคำถามข้างต้นนี้เองครับก็ได้มีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์ตอบกลับเอาไว้หลายคอมเมนต์เลยทีเดียว คลิปนี้ผมเลยได้แปลแล้วก็เรียบเรียงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านแรกครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ฉันชื่นชมอย่างมาก ฉันคิดว่าคนไทยโชคดีที่ได้อาศัยอยู่ในประเทศในอาเซียนเพียงประเทศเดียวที่ไม่เคยถูกลุกรานจากชาติตะวันตก ในขณะที่เวียดนามเองนั้นต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสหลายสิบปี และยังต้องเผชิญกับสงครามเวียดนาม ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลต่อประเทศเวียดนาม บางครั้งฉันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าเวียดนามน่าจะมีนโยบายทางการทูตที่ชาญฉลาดเช่นเดียวกันกับประเทศไทย ซึ่งสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่สมดุลได้ทั้งกับประเทศจีนและประเทศสหรัฐอเมริกา ในด้านเศรษฐกิจ ประเทศไทยมีผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศต่อหัวมากกว่าเวียดนาม แม้ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยจะชะลอตัวลงในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ในขณะที่เวียดนามเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ช่องว่างระหว่างทั้งสองประเทศก็ยังคงมีอยู่ สื่อเวียดนามเองนั้นมักอ้างถึงประเทศไทยและประเทศจีน เป็นมาตรฐานสำหรับการพัฒนาประเทศเวียดนาม เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ อย่างไรก็ตามเวียดนามยังคงเป็นคู่แข่งสำคัญของไทยในด้านผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เช่นข้าว ผลไม้และพริก เมื่อพูดถึงเรื่องกีฬาต้องยอมรับว่าทีมฟุตบอลของไทยคือทีมที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทีมเวียดนามมักพ่ายแพ้ให้กับทีมไทยในหลายรายการ ซึ่งสร้างทั้งความรู้สึกที่ท้าทายและความเสียดายให้กับเวียดนาม อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าประทับใจ ประเทศไทยมีการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวอย่างมาก คนไทยมีความเป็นมิตรและยิ้มแย้ม ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว นอกจากนี้ประเทศไทยยังเป็นที่รู้จักในด้านการท่องเที่ยวที่หลากหลาย การทำศัลยกรรมที่ยอดเยี่ยม ซึ่งดึงดูดผู้คนจากทั่วโลก ประเทศไทยเป็นทั้งแรงบันดาลใจและคู่แข่งสำคัญของประเทศเวียดนาม ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศนี้เต็มไปด้วยความชื่นชมและการแข่งขันที่สร้างสรรค์ ซึ่งผลักดันให้ทั้งสองก้าวไปข้างหน้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างต่อเนื่อง ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นครับว่า พูดตรงๆ ฉันมองว่าประเทศไทยเป็นคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเวียดนามในอาเซียน ทุกครั้งที่ฉันได้ยินเกี่ยวกับประเทศไทย สิ่งแรกที่เรามักจะพูดถึงคือ เขาผลิตข้าวได้มากกว่าเรา และเขายังร่ำรวยกว่าเราอีกด้วย ชาวเวียดนามจำนวนมากเดินทางไปเที่ยวยังประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยว นอกจากนี้ ฉันยังรู้สึกอิจฉาความสำเร็จด้านกีฬาของประเทศไทย โดยเฉพาะฟุตบอลที่ทำได้ดีกว่าเวียดนาม คนไทยมีความเป็นมิตรและต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ดีกว่าเวียดนาม ฉันมองว่าสิ่งเดียวที่เวียดนามเหนือกว่าไทยคือในด้านโครงสร้างระบบการศึกษา และอาจจะรวมถึงประสบการณ์ด้านกองทัพอีกด้วย แต่โดยส่วนตัวแล้วฉันชอบคนไทยมาก และหวังว่าเราจะได้เป็นพันธมิตรที่ดีที่สุดของภูมิภาคนี้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า เรามักพูดกันว่าคนไทยนั้นดูเหมือนจะกังวลหรือกลัวว่าเวียดนามจะลุกรานพวกเขาอะไรทำนองนี้ แต่ความจริงคือเราคิดในแง่บวกและพยายามแข่งขันกับพวกเขาอย่างยุติธรรมในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกข้าว การแข่งขันฟุตบอล การท่องเที่ยวและอื่น ๆ ฉันชื่นชมประเทศไทยที่สามารถป้องกันไม่ให้ประเทศกลายเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตกได้ นอกจากนี้ สาวไทยหลายคนก็สวยมาก และหนุ่มเวียดนามหลายคนก็ชื่นชอบพวกเธอ เราเองก็ได้ศึกษาปัญหาการพัฒนาที่ประเทศไทยเคยเผชิญ และพยายามเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้นด้วย สรุปแล้วฉันค่อนข้างชอบคนไทยและประเทศไทย ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้กล่าวครับว่า เราชาวเวียดนามมีความชอบและชื่นชมคนไทยมาก นักท่องเที่ยวเวียดนามจำนวนมากเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยทุกปี เพราะประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่สวยงาม เต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่น่าสนใจ และการต้อนรับอันอบอุ่นจากคนไทย คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมาครับ ฉันเคยเดินทางไปประเทศไทยและหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามมาก ฉันชอบประเทศไทยเพราะผู้คนที่นี่เป็นมิตรและอบอุ่น อีกทั้งยังรู้สึกว่าทัศนคติของคนไทยที่มีต่อเวียดนามดีกว่าในอดีต ซึ่งช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้ใกล้ชิดและน่าชื่นชมยิ่งขึ้น ก่อนปี สองพันสิบ ฉันรู้สึกว่าคนไทยบางคนค่อนข้างเย็นชาและเข้มงวดกับคนเวียดนาม เนื่องจากในช่วงเวลานั้น เศรษฐกิจของเวียดนามยังด้อยกว่าประเทศไทยมาก ทำให้มีแรงงานไร้ฝีมือจำนวนมากเดินทางไปทำงานในประเทศไทย ซึ่งบางครั้งนำไปสู่การถูกมองข้ามหรือการไม่ได้รับความเคารพ ฉันเชื่อว่าการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง คือหนทางเดียวที่เวียดนามจะได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง ในช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ เศรษฐกิจเวียดนามพัฒนาขึ้นอย่างมาก ส่งผลให้การแลกเปลี่ยนระหว่างสองประเทศนี้ดีขึ้น ทัศนคติของคนไทยที่มีต่อเวียดนามก็เปิดกว้างมากขึ้น ในขณะที่คนเวียดนามก็ปฏิบัติต่อคนไทยเป็นอย่างดี ยกเว้นในช่วงเวลาที่มีการแข่งขันฟุตบอล ที่เรามักจะเรียกว่า สงครามฟุตบอลเวียดนามไทย ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในประวัติศาสตร์ไทยและเวียดนามเป็นคู่แข่งที่ควรคู่กัน แม้ว่าจะมีความขัดแย้งกันบ้างในบางช่วงเวลา แต่ฉันมองว่าคนไทยเป็นชาติที่เข้มแข็ง มุ่งมั่นและรักชาติ จนสามารถก่อตั้งประเทศที่มั่นคงในภูมิภาคนี้ได้ ซึ่งคล้ายคลึงกันกับจิตวิญญาณของชาวเวียดนาม สุดท้ายนี้ฉันหวังว่าประเทศไทยและเวียดนาม จะเติบโตและเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน จนกลายเป็นสองประเทศที่พัฒนาแล้วในภูมิภาคนี้ ฉันชอบทั้งประเทศไทยและคนไทย และตั้งใจว่าจะกลับไปเที่ยวที่ประเทศไทยอีกครั้งในอนาคต ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า ฉันไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับประเทศอื่นนอกจากประเทศของตัวเอง แต่สำหรับประเทศไทย ฉันมองว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดเยี่ยม มีห้างสรรพสินค้าที่น่าสนใจมากมายสำหรับวงการบันเทิง ฉันสังเกตเห็นว่าวงเคป๊อปทุกวงมักจะมาทัวร์ที่ประเทศไทย ถ้าพวกเขาไม่ได้ไปที่เวียดนาม แฟนๆชาวเวียดนามอย่างฉันก็สามารถเลือกไปประเทศไทยได้ เพราะเป็นทางเลือกที่สะดวกและถูกที่สุด และแฟนๆชาวไทยก็เป็นมิตรมาก พูดถึงในเรื่องของภาพยนตร์ ฉันคิดว่าภาพยนตร์ไทยดีกว่าภาพยนตร์เวียดนามอย่างแน่นอน นักแสดงที่ฉันชื่นชอบคือไมค์ ดิแองเจโล เขาเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่มาก ส่วนเรื่องอาหารไทย แม้ฉันจะไม่ค่อยชอบอาหารไทยเท่าไหร่ เพราะฉันกินอาหารที่มีรสเผ็ดไม่ได้ ซึ่งน่าเสียดายจริงๆ แต่ฉันชื่นชอบขนมขาไก่มาก และกินได้แบบไม่เบื่อเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นครับว่า คนไทยส่วนใหญ่ที่ฉันพบเป็นมิตรและน่ารักมาก ฉันชอบพวกเขา แต่ไม่รู้สึกว่าระหว่างประเทศไทยและเวียดนามมีความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมมากมายนัก อาหารไทยบางเมนูเช่นต้มข่าไก่เป็นที่ชื่นชอบของฉัน แต่บางเมนูมีรสชาติเข้มข้นและจัดจ้านเกินไป กะทิที่นิยมใช้ในอาหารคาวของไทยนั้น ต่างจากเวียดนามที่มักใช้ในของหวานเท่านั้น แม้ว่าฉันมักจะปวดท้องหลังรับประทานอาหารไทย แต่ฉันก็ยังชื่นชอบอยู่ดี ภาษาไทยดูแปลกและคล้ายกับภาษาเวียดนามในบางส่วน แต่เสียงอาและพยัญชนะที่ซ้ำๆฟังดูไม่คุ้นหู ส่วนระบบการเขียนของภาษาไทยก็ดูซับซ้อนมาก ในด้านภาพยนตร์ หนังสยองขวัญของไทยชวนหลอนมาก เพราะใช้เรื่องความเชื่อตามแบบของชาวเอเชีย ต่างจากหนังตะวันตกที่เน้นฉากสะดุ้งตกใจ ฉันชื่นชอบความเป็นเอกลักษณ์นี้ของภาพยนตร์ไทย ฉันยังสงสัยเรื่องผ้าไทยที่รับประทานเนื้อสัตว์ ซึ่งต่างจากความเชื่อทางศาสนาของเวียดนาม ส่วนประเพณีเจาะร่างกายในเทศกาลถือศีลกินเจนั้น ฉันมองว่าน่ากลัวสำหรับชาวเวียดนาม ในช่วงหลังนั้น ฉันสังเกตเห็นว่าบริษัทจากประเทศไทยเข้าซื้อกิจการของบริษัทเวียดนามชื่อดังหลายแห่ง แม้สินค้าของไทยจะได้รับความนิยม แต่การเห็นตลาดท้องถิ่นถูกครอบงำทำให้ฉันผิดหวังและเลิกไปตลาดเหล่านั้น อย่างไรก็ตาม การแข่งขันฟุตบอลระหว่างประเทศไทยและเวียดนามเป็นเรื่องที่สนุกสำหรับฉัน ไทยและเวียดนามยังคงเป็นเพื่อนที่ดีและเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยมในภูมิภาคนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันชื่นชมประเทศไทยมากๆ และชอบดูซีรีส์ของประเทศไทย เพราะเนื้อหาน่าสนใจ ผู้หญิงไทยนั้นสวยมาก และผู้ชายไทยก็ดูแข็งแกร่งและฉลาดมากๆ นี่เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้ฉันหลงรักประเทศไทย แล้วก็มาที่คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ชาวเวียดนามส่วนใหญ่มองว่าประเทศไทยมีการพัฒนามากกว่าเวียดนามอย่างชัดเจน และเราคงต้องใช้เวลาหลายปีจึงจะสามารถตามทัน ในแง่ลักษณะทั่วไป คนไทยส่วนใหญ่มักมีผิวคล้ำ ประเทศไทยมีสภาพอากาศร้อน และหลายคนมองว่าประเทศไทยอันตรายกว่าประเทศเวียดนามเล็กน้อยในแง่ของความปลอดภัย และยังมีคนบางกลุ่มที่เชื่อว่าคนไทยนั้นใช้เวทมนต์หรือคาถาได้ ประเทศไทยยังคงเป็นประเทศที่ยึดมั่นในพุทธศาสนาอย่างแน่วแน่ และมีสภาพอากาศที่คล้ายคลึงกันกับเวียดนาม ในด้านสินค้า ชาวเวียดนามมองว่าสินค้าจากประเทศไทยปลอดภัยและเชื่อถือได้มากกว่าสินค้าจากประเทศจีน อย่างไรก็ตาม อาหารไทยที่มีรสชาติเข้มข้นและเผ็ดจัดก็อาจไม่ถูกใจทุกคน นี่คือความคิดเห็นทั้งหมดที่ฉันสามารถนึกได้เกี่ยวกับประเทศไทย ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ที่มีต่อคำถามที่ได้มีคนไปโพสต์ถามเอาไว้ครับว่า คนเวียดนามคิดอย่างไรกับคนไทยหรือประเทศไทย ที่เราได้แปลแล้วก็เรียบเรียงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ และถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆ ยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ